ช่อง Tam Jai To Day บทที่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเจ้าบ้าแล้วหรือ มู่ซือวี่อยากทำกระต่ายตุ๋นน้ำแดงแต่กลับขาดเครื่องปรุงนางจึงตั้งใจจะขึ้นไปหาบนภูเขา ดูเหมือนครั้งก่อนจะเห็นอยู่บนภูเขา จือซูบอกว่าตนจะตามไปปกป้องนางมู่ซือวี่ไม่มีทางเลือกนอกจากพาไปด้วย จือซูอยู่ที่นี่คุณชินแล้วหรือยังมู่ซือวี่เอ่ยถาม จือซูพยักหน้าซ้ำๆฮูหยินอยู่ที่นี่ได้กินอิ่มสวมใส่เสื้อผ้าดีๆไม่มีใครตบตีข้าด่าทอข้าข้านึกว่าตนเองฝันไปเสียอีก หากต้องการสิ่งใดเพียงแค่บอกข้ามู่ซือวี่กล่าวคนในครอบครัวเราไม่ได้มีอะไรมาก อีกทั้งยังง่ายๆสบายๆปกติข้ามักจะทำทุกอย่างด้วยตนเอง เจ้ากับจือเยเวียนแค่ดูแลเด็กๆสองสามคนนั้นก็พอแล้ว จือเยเวียนเก่งกาจมากเลยนะเจ้าก็ทำอาหารได้เย็บปักถักร้อยได้ อีกทั้งยังเขียนบัญชีได้ตอนนี้จือเยเวียนดูแลบัญชีที่ร้านแล้วมีเพียงข้าที่ทำอะไรไม่ได้ ใช้ได้แค่กำลังเท่านั้น สิ่งที่ต้องการก็คือกำลังของเจ้ามู่ซือวี่หันกลับไปมองอีกฝ่ายปกติแล้วข้ายุ่งมากไม่ค่อยมีเวลาดูอวินเอ๋อเจ้าแค่คอยจับตามองนางดูแลนางให้ดีก็พอแล้ว ถึงแม้จือซูจะไม่เคยอ่านหนังสือทว่าตั้งแต่ยังเล็ก นางใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวที่ต้องอาศัยการสังเกตสีหน้านางจึงสังเกตเก่งหลังจากอยู่ด้วยกันมาระยะหนึ่งนางก็มองออกว่าคนในครอบครัวของเจ้านายล้วนเป็นคนใจดีด้วยเหตุนี้นางจึงกล้าเอ่ยสิ่งที่คิดออกมา ฮูหยินท่านดูนั่นจือซูอุทานขึ้น มู่ซือวี่มองไปยังทิศทางที่นางชี้ไป มู่ซือเจียวยืนอยู่ข้างริมแม่น้ำกำลังยกทารกที่กำลังร้องไห้โยเยขึ้นสูงราวกับอยากจะโยนลงไปในแม่น้ำ ม่านตาของมู่ซือวี่หดเกร็งทันที นางวิ่งเข้าไปหามู่ซือเจียวอย่างรวดเร็ว จือซูกลับเร็วยิ่งกว่านางพุ่งตัวเข้าไปถึงมู่ซือเจียวแล้วรีบฉวยเด็กออกมาจากมืออีกฝ่าย มู่ซือเจียวผงะถอยหลังล้มลงกับพื้นทันที นางมองทารกที่อยู่ในมือจือซูด้วยความรังเกียจเอ่ยออกมาอย่างโหดเหี้ยมว่าเหตุใดต้องมาขวางข้าเกี่ยวอะไรกับพวกเจ้านี่เป็นเรื่องของข้า มู่ซืออวี่ง้างมือขึ้นมาแล้วตบลงไปบนใบหน้าของมู่ซือเจียวหนึ่งฉาด เพีย เสียงก้องกังวานดังขึ้นท่ามกลางความเงียบสงบในชนบท มู่ซือเจียวเจ้าบ้าไปแล้วหรือนี่ชีวิตเด็กคนหนึ่งคนเป็นๆมีเลือดมีเนื้อนะเสียงของมู่ซือวี่กำลังสั่น ข้าไม่ได้บ้าหากข้าไม่กำจัดมันหัวขนนี่ข้าถึงบ้านแล้วจริงๆมู่ซือเจียวร้องลั่นเจ้าตั้งใจมาดูสภาพหน้าขบขันของข้าใช่หรือไม่ ตอนนี้เจ้าสะใจแล้วหรือยัง เจ้าเห็นแล้วเจ้าคงดีใจแล้วสินะ นางคนเสียสติสีหน้าของมู่ซือวี่ไม่น่ามองขึ้นมาทันทีหากเจ้ายังบ้าไม่เลิกข้าจะไปบอกหัวหน้าหมู่บ้านเดี๋ยวนี้หมู่บ้านของพวกเราไม่อาจทนคนใจไม้ไส้ระกำเช่นเจ้า หากเจ้าทนไม่ไหวนัก เช่นนั้นก็นำมันหัวขนนี่ไป ข้ายกให้เจ้าเอาหรือไม่ล่ะ แววตาของมู่ซือเจียวเป็นประกายขึ้นมา บ้าหรือไง มู่ซือวี่เอ่ยขึ้น จือซูส่งคืนให้นาง จือซูยัดทารกที่กำลังร้องให้ใส่อ้อมแขนมู่ซือเจียว มู่ซือเจียวคิดจะโยนลูกทิ้งอีกครั้ง มู่ซือเจียว เจ้าได้ยินข้าชัดแล้วหรือยังหากเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้ข้าจะไปแจ้งทางการบอกว่าเจ้าฆ่าคนแล้ว มู่ซืออวี่มองมู่ซือเจียวอย่างเยือกเย็น เจ้าอยากให้กำเนิดนาง เจ้าก็ต้องดูแลนางเลี้ยงดูนางให้เติบใหญ่เสือร้ายยังไม่กินลูกของมันเลย เจ้าเทียบไม่ได้แม้แต่เดรัจฉานเชียวหรือ เหตุใดข้าต้องเก็บนางไว้ เจ้าเป็นแม่ของนาง ในเมื่อไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจเอง ทำเรื่องผิดพลาดขึ้นมาเอง เช่นนั้นก็ควรแบกรับไว้ มู่ซือวี่กล่าวแล้วหันไปเอ่ยกับจือซู เจ้าไปหาหัวหน้าหมู่บ้านแจ้งเรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่ให้เขาฟัง เจ้ากะ จือซูรับคำ มู่ซือเจียวมองมู่ซือวี่ที่อยู่ตรงหน้านางอย่างเคียดแค้น ก่อนหน้านี้มู่ซือวี่ทั้งอ้วนทั้งอัปลักษณ์อยู่ข้างนางก็ควรค่าเป็นเพียงสุนัขเท่านั้นบัดนี้อีกฝ่ายกลับสวมใส่เสื้อผ้างดงามปักปิ่นระยะทองบนศีรษะบนใบหน้าประทินโฉมได้อย่างเหมาะเจาะทั่วทั้งร่างกายดูราวกับบุตรสาวตระกูลสูงศักดิ์ผู้อ่อนโยน มู่ซือเจียวหันกลับมามองตนเองนางเคยเป็นบุปผาเพียงหนึ่งเดียวในหมู่บ้านบัดนี้กลับทรุดโทรมเสียจนไม่มีใครอยากหันมามองบุรุษในหมู่บ้านเห็นนางต่างหลีกหนีกลัวว่าจะได้เข้ามาข้องเกี่ยวกับนาง หัวหน้าหมู่บ้านรีบรุดมาพร้อมกับคนนับสิบในเวลาต่อมา ในสิบกว่าคนนี้มีแม่เฒ่าเจียงรวมอยู่ด้วย แม่เฒ่าเจียงเห็นมู่ซือเจียวดวงตาของนางก็เปี่ยมไปด้วยความโกรธทันที เจ้านึกบ้าอะไรขึ้นมา วันนี้เป็นวันมงคลของอาเล็กเจ้า เจ้ายังคิดจะก่อปัญหาอีกหรือ ข้าแค่เพียงอยากจะตายหรือแม้แต่ตายข้าก็ทำไม่ได้งั้นหรือ มู่ซือเจียวไม่เอ่ยถึงเรื่องที่นางคิดจะฆ่าลูกเพียงแต่กล่าวว่าคิดจะฆ่าตัวตายกลุ่มคนที่เดิมทีกำลังโกรธย่อมคลายความโกรธลง พวกเขามองนางด้วยความสงสารเห็นใจแทน มู่ซือวิแค่นเสียงหือขึ้นจมูกหนึ่งที จือซูพวกเราไปเถอะ จือซูและมู่ซือวิจากไปแล้ว หัวหน้าหมู่บ้านอยู่ตรงนี้แล้วถึงแม้ว่ามู่ซือเจียวจะไม่เต็มใจเพียงใดแต่นางก็ต้องเลี้ยงเด็กคนนั้นไว้ ทว่าเติบโตมาด้วยสภาพแวดล้อมเช่นนี้เกรงว่าเด็กคนนี้จะกลายเป็นมู่ซือวิคนที่สอง ลูอี้เพิ่งออกมาจากโรงสุราเจ้าหน้าที่ทางการคนหนึ่งก็ขวางทางเขาไว้ นายท่านลู่ใช่หรือไม่ ใต้เท้านายอำเภอเชิญให้ไปหาขอรับ เจ้าหน้าที่ทางการผู้นี้ไม่คุ้นหน้านักไม่ใช่คนที่ลู่อี้รู้จักคงจะถูกแต่งตั้งในภายหลัง ได้ ณ ศาลาว่าการทันทีที่เข้าไปในลานสิ่งแรกที่สัมผัสได้ก็คือบรรยากาศอันหรูหรา นายอำเภอฉินไม่ชอบความหรูหราฟุ่มเฟือยในห้องย่อมไม่มีของล้ำค่านายอำเภอโจผู้นี้เห็นได้ชัดว่าแตกต่างกันยามนี้บรรยากาศของทั้งศาลาว่าการจึงเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง ใต้เท้าลู่อี้มาแล้วขอรับ เชิญเขาเข้ามา ลู่อี้เลิกคิ้วขึ้น เชิญ ดูเหมือนว่าระยะนี้เขาจะต้องปวดหัวอย่างหนักแล้ว นายท่านลู่เชิญข้างในขอรับ ลู่อี้พยักหน้าเบาๆให้เจ้าหน้าที่คนนั้นขอบคุณ เขาเข้าไปในห้องกำลังจะค้อมคำนับนายอำเภอโจ ก็ได้ยินอีกฝ่ายเอ่ยขึ้นว่าไม่จำเป็นต้องมากพิธี ขนบธรรมเนียมไม่อาจละเลยได้ขอรับลู่อี้ยังคงค้อมคำนับหนึ่งครั้ง จู่ปู้ลู่ ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนายอำเภอโจหัวเราะฮ่าฮ่าแล้วเอ่ยถาม ขอบคุณใต้เท้าที่เป็นห่วงขอรับค่อนข้างดีขอรับลู่อี้เอ่ยเสียงเรียบ ฮ่าฮ่าเช่นนั้นก็ดีแล้วนายอำเภอโจกล่าวด้วยรอยยิ้มเป็นเช่นนี้ระยะนี้ศาลาว่าการมีเรื่องมากมายนับวันยิ่งยุ่งขึ้นเรื่อยๆแล้ว ข้าอยากให้เจ้ากลับมาทำงานเจ้าว่า ขอบพระคุณที่ใต้เท้ายังคงนึกถึงข้าน้อยซาบซึ้งใจยิ่งนักลู่อี้ประกบมือเอ่ยต่อไปว่าเพียงแต่ข้าน้อยไม่เหมาะที่จะเป็นขุนนาง ยิ่งไปกว่านั้นที่บ้านยังมีภรรยาและบุตรที่ต้องการการดูแลจากข้าน้อยไม่อาจปลีกตัวออกมาได้ ข้าน้อยทำใต้เท้าผิดหวังแล้ว รอยยิ้มบนใบหน้าของนายอำเภอโจเลือนหายไปในบัดดล จู่ปู้ลู่เหตุใดต้องดูแคลนตนเองเช่นนี้ก่อนหน้านี้ทำได้ดีมากไม่ใช่หรือเพียงแค่กลับมาเป็นเหมือนเมื่อก่อนเท่านั้น หลายวันมานี้ร่างกายของข้าน้อยยิ่งอ่อนแอลงเรื่อยๆแล้วเกรงว่าข้าน้อยคงจะไม่สามารถรับใช้ใต้เท้าได้อีก หากใต้เท้าไม่มีสิ่งใดแล้ว ข้าน้อยขอตัว นายอำเภอโจมองลู่อี้หมุนตัวเดินออกไป บุรุษหนุ่มหล่อเหลาร่างกายแข็งแรงกำยำตรงหน้าดูเหมือนนับวันยิ่งอ่อนแอแรงอย่างที่พูดอย่างไรกัน ข้ออ้างไร้ความจริงใจเช่นนี้ราวกับตบลงบนใบหน้าของนายอำเภอโจอย่างหนัก ทำให้เขาได้รู้ว่าลู่อี้แค่ไม่อยากทำงานให้ คนแซ่โจผู้นั้นมองหาเจ้าหรือนักการเกาเดินมาจากทางเดินข้าง ฮ่าฮ่า อืม อยากให้เจ้ากลับมา ช่วงนี้ศาลาว่าการมีเรื่องยุ่งยากหรือไม่ ไม่ใช่ปัญหาธรรมดานักการเกาเย้ยหยันเพียงแต่คิดจะลากเจ้ากลับมาเป็นแพะรับบาป แล้วเจียงเหล่า นับตั้งแต่เจ้าไป ทางเจียงเหล่าไม่เคยส่งผู้ใดมาคนแซ่โจนั่นไปหาเขาหลายครั้งทว่าเจียงเหล่าไม่เคยพบเขาสักครั้งนักการเกากล่าวเรื่องที่เจียงเหล่ามอบหมายให้เจ้าก่อนหน้านั้น ตอนนี้ก็หยุดดำเนินการแล้ว ลำบากท่านแล้วลู่อี้ตบไหล่อีกฝ่ายเบา ฮ่าฮ่า อีกนานแค่ไหนเจ้าจึงจะกลับมาข้าอยู่ที่นี่คนเดียวน่าเบื่อยิ่งนักนักการเกาเอ่ยอย่างไม่สบอารมณ์ ใกล้แล้ว ช่อง Tam Jai To Day บทที่สองร้อยเจ็ดสิบแปดตกเลือดแล้ว ทันทีที่ลู่อี้กลับมายังหมู่บ้านก็สวนทางกับรถม้าที่บ้านทว่าผู้ที่บังคับรถม้าไม่ใช่คนของบ้านตน แต่เป็นลูกชายของหัวหน้าหมู่บ้าน เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือ ลู่อี้ถามคนในหมู่บ้าน มู่ซือเจียวตกเลือดอย่างหนักหน้าหัวหน้าหมู่บ้านก็เลยยืมรถม้าบ้านท่าน ส่งนางไปรักษาในเมือง ท่านหมอจูเล่า หมู่นี้ท่านหมอจูไม่อยู่ที่หมู่บ้านพวกเราไม่รู้ว่าจะไปหาเขาจากที่ใด ลู่อี้แลกเปลี่ยนคำพูดตามมารยาทสองสามคำกับคนผู้นั้นจากนั้นจึงกลับไปที่บ้านเมื่อผ่านประตูบ้านแม่เฒ่าเจียงก็เห็นว่าบรรยากาศกำลังครึกครื้นแม่เฒ่าเจียงยังคงพูดคุยหัวเราะกับแขกเรือดูไม่กังวลแม้แต่น้อยเขาอดรู้สึกรังเกียจขึ้นมาไม่ได้ ท่านพ่อท่านกลับมาแล้วลู่จืออวินถลกกระโปรงตัวเล็กๆขึ้นแล้ววิ่งเข้าไปหาลู่อี้ ลู่อี้รับนางอย่างรวดเร็วเหตุใดจึงวิ่งเร็วเช่นนี้ ข้าคิดถึงท่านแล้วลู่จือหวินเอ่ยเสียงหวานเจ้ยแจ้วท่านพ่อวันนี้ข้าวาดรูปกับท่านพี่ ท่านรีบมาดูเร็วเข้าว่าข้าวาดเป็นอย่างไร ลู่อี้เคยเห็นลู่เฉาอวีร่างภาพมานานแล้วเขารู้สึกสนใจวิธีวาดภาพแบบใหม่นี้เป็นอย่างมากหลังจากดูรูปวาดของลู่จืออวินจึงเอ่ยชมนางสองสามคำ เขาเปลี่ยนไปถามหามู่ซือวี ท่านแม่ของเจ้าเล่า ป้าเหยามีเรื่องจะปรึกษา ท่านแม่ไปบ้านนางแล้วเจ้ากะ หลังจากนั้นไม่นานมู่ซือวี่ก็กลับมา ลู่อี้เห็นนางใส่เสื้อผ้าเนื้อบางจึงเดินเข้าไปหานางแล้วเอ่ยว่าเหตุใดจึงใส่น้อยชิ้นนัก เมื่อครู่นี้ข้าทำงานอยู่ไม่รู้สึกหนาว ตอนนี้รู้สึกเย็นๆขึ้นมาแล้วมู่ซือวี่กล่าวไก่หลายตัวที่บ้านป้าเหยาตายราวกับถูกอะไรบางอย่างกัดตายน่ากลัวเหลือเกิน ต้าจู้ไม่อยู่บ้านหรือเขาไม่ได้เฝ้าหรือ เฝ้าแต่ว่าเขาผล็อยหลับไปกลางดึกตื่นขึ้นมาก็ตายเพิ่มอีกสองตัวแล้ว อีกเดี๋ยวข้าจะไปดูแล้ววางกับดักให้พวกเขาดูซิว่าที่แท้มันเป็นตัวภัยพิบัติอะไรกันแน่ สามีข้าเก่งกาจที่สุดแล้วมู่ซือวี่กอดแขนเขาแล้วทำตัวราวกับเด็ก ฮ่าฮ่า ลู่อี้ยิ้มบางๆแล้วลูบแก้มของนางเบาๆเจ้านี่นะ ทำให้ข้าวางใจไม่ได้เลย วันต่อมาลูกชายของหัวหน้าหมู่บ้านก็พามู่ซือเจียวกลับมา ตอนนำรถม้ามาคืนลูกชายของหัวหน้าหมู่บ้านถอนหายใจหลายเฮือกแล้วเล่าว่า ท่านหมอบอกว่านางไม่ดูแลร่างกายหลังคลอดให้ดี บัดนี้นางยังมาตกเลือดอีก เกรงว่าภายหน้าคงตั้งครรภ์อีกได้ยากแล้ว ทำได้เพียงตำหนิตนเองแล้วมู่ซือวิกล่าวต่อไปว่าหากรู้ว่าจะมีวันนี้ นางคงไม่ทำตัวแบบนี้หรอก ลูกชายของหัวหน้าหมู่บ้านไม่เคยเล่าเรียนมาก่อนย่อมฟังคำพูดสุภาพเช่นนี้ไม่เข้าใจเพียงแต่คิดว่าลู่อี้ช่างยอดเยี่ยมยิ่งนักสตรีที่ไม่รู้หนังสือแม้เพียงคำเดียวได้แต่งกับเขากลายมาเป็นผู้มีอารยะแล้ว วันนี้ท่านก็จะออกไปอีกหรือมู่ซือวี่เห็นลู่อี้กำลังจะออกไปข้างนอก ข้าจะไปดูที่บ้านท่านป้าเหยาเสียหน่อย เมื่อวันนี้ข้าวางกับดักไว้ที่บ้านพวกเขาไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรแล้ว ข้าไปด้วย ทั้งสองคนเพิ่งออกมาจากประตูลู่เหมยฉินก็เดินมาที่บ้านพวกเขาพอดี พี่อี้พี่สะใภ้ข้ากำลังจะไปหาพวกท่านอยู่พอดี หรือว่าจะมีบางอย่างติดกับดักแล้วมู่ซือวี่เอ่ยถาม ใช่แล้วเป็นเพียงพรตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ท่านแม่ข้าไม่รู้จะทำอย่างไรดี จึงให้ข้ามาหาพวกท่าน สัตว์เช่นเพียงพรกินไม่ได้มู่ซือวี่ขมวดคิ้วเรื่องนี้ยากจริงๆด้วย คนสมัยก่อนเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาตินับถือเพียงพรเป็นเซียนหากไม่เคารพมันจะทำให้มีโรคภัยไข้เจ็บตอนนี้กลับมีเพียงพรปรากฏตัวในกับดักไม่แปลกที่เหยาซื่อจะกังวล ลู่อี้แม่เฉาอวี ในที่สุดพวกเจ้าก็มาแล้วเหยาซื่อเห็นทั้งสองคนก็เอ่ยขึ้นอย่างเร่งรีบ ตอนนี้จะทำอย่างไรดีสิ่งที่ติดอยู่ในกับดักพวกเราลบหลู่ไม่ได้ อีกทั้งตอน นี้มันยังบาดเจ็บอีก ครอบครัวของเราคงไม่โดนอะไรใช่หรือไม่ ท่านป้าเหยาเพียงพรตัวนี้เป็นเพียงสัตว์ธรรมดาตัวหนึ่งไม่ได้อับมงคลขนาดนั้นมู่ซือวี่ไม่รู้ว่าควรหัวเราะหรือร้องให้ดี เจ้าไม่รู้อะไรเมื่อสิบปีที่แล้วมีชายโสดผู้หนึ่งในหมู่บ้านของเราเกิดหิวไปจับเพียงพรมาทำอาหารกินโดยไม่สนใจคำทัดทานของผู้เฒ่าผู้แก่ ผลที่ได้คือเขากลายเป็นคนบ้าอยู่ตั้งนานต่อมาผู้คนในหมู่บ้านพาเขาขึ้นไปขอขมาบนภูเขาสวรรค์ถึงได้ปล่อยเขาไปหากข้ารู้ตั้งแต่แรกว่าเพียงพรกินไก่บ้านพวกเราข้าจะปล่อยให้มันกินไปเสียดีกว่าต้องเผชิญปัญหาใหญ่ภายหลัง เนื้อของเพียงพรมีพิษกินเนื้อของมันจะทำให้เกิดอาการหลอนนั่นแหละสาเหตุที่เขาบ้าพวกเราเพียงนำมันไปปล่อยบนภูเขาปล่อยให้ไกลสักหน่อยก็ไม่เป็นอะไรแล้ว จริงหรือเหยาซื่อมองลู่อี้พ่อหนุ่มลู่อี้แม่เช้าอวีคงไม่ได้ปลอบใจข้ากระมัง นางพูดไม่ผิด โลกนี้มีเซียนที่ใดกัน ถึงแม้จะมีปัญหาจริงๆก็ย่อมต้องมีเหตุผลลู่อี้กล่าวพลางเข้าไปในกับดักของเขาจับเพียงพรอย่างคล่องแคล่วก่อนที่จะไต่ขึ้นมาอีกครั้ง ข้าจะพามันขึ้นไปปล่อยบนภูเขา เหยาซื่อคุกเข่าลงหน้าเพียงพรท่านเซียนผู้ยิ่งใหญ่โปรดอภัยพวกเราไม่มีเจตนาจะล่วงเกินโปรดอย่าตำหนิพวกเรา มู่ซือวี่และลู่อี้มองหน้ากันด้วยสีหน้าอับจนปัญญา ข้าจะขึ้นเขาไปกับท่านมู่ซือวี่กล่าวผ่านพ้นหน้าหนาวไปแล้วบนภูเขาคงมีของดีๆอีกมากมายข้าจะขึ้นไปเก็บของป่าสักหน่อยแล้วค่อยกลับมา ลู่อี้สะพายตะกร้าไว้บนหลังแล้วจูงมือมู่ซือวี่ขึ้นไปบนภูเขา มู่ซือวี่สะบัดมืออยู่สองสามครั้งก็ไม่อาจสะบัดหลุดจึงเอ่ยขึ้นว่าเจ้าไม่เห็นสายตาแปลกๆของพวกชาวบ้านหรือ ถึงแม้จะเป็นสามีภรรยากันต่อให้จับมือถือแขนทว่าในยุคโบราณที่ต้องรักษาขนบธรรมเนียมยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดนั้นพวกนางย่อมถูกผู้อื่นเอาไปนินทาว่าร้าย ลู่อี้เปิดกว้างเสียยิ่งกว่าคนจากยุคปัจจุบันอย่างนางเสียอีกเขาไม่สนใจสายตาผู้อื่นแม้แต่น้อย เหตุใดเจ้าจึงสนใจความคิดของผู้อื่นนักลู่อี้จับมือนางไว้แน่นไม่ยอมปล่อยตามข้ามา เมื่อครู่นี้ฝนเพิ่งตกเส้นทางบนภูเขาอาจจะลื่นหน่อย เป็นอย่างที่ลู่อี้กล่าวไว้เส้นทางบนภูเขาลื่นเป็นอย่างมาก ขึ้นภูเขาไปได้ไม่นานลู่อี้ก็เอาตะกร้าให้นางสะพาย ส่วนเขาแบกนางไว้บนหลัง เขาพานางเข้าไปในป่าลึกปล่อยเพียงพรที่บาดเจ็บกลับสู่ป่าจากนั้นก็แบกนางเก็บของล้ำค่าราคาถูกไปตลอดทาง ข้างหน้ามู่ซือวี่ชี้ไปยังเห็ดที่อยู่ข้างหน้าวางข้าลงก่อน ลู่อี้จ้องมองนางที่กำลังเก็บเห็ดสายตาของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน นางเป็นสตรีเช่นใดกันแน่ บางครั้งนุ่มนวลบางครั้งฉุนเฉียวบางครั้งก็ใจกว้างบางครากลับขี้อาย นางเหมือนหนังสือที่ซับซ้อนมากเล่มหนึ่งเพียงแค่กำลังคิดว่าจะเข้าใจความหมายที่แท้จริงกลับพบว่ายังมีบางสิ่งที่ไม่อาจเข้าใจ มู่ซืออวี่กลับไปพร้อมกับของป่ามากมาย หูซื่อเดินเข้ามาทางพวกเขาเมื่อเห็นมู่ซือวี่และลู่อี้ก็เอ่ยขึ้นอย่างดีใจกำลังจะไปหาพวกเจ้าอยู่พอดี ท่านป้ามีเรื่องหรือมู่ซือวี่ถาม วันนี้มาทานอาหารมื้อค่ำที่บ้านพวกเราเถอะวันนี้ลุงของพวกเจ้าลงจากเตียงเดินไปรอบๆได้แล้ว เขาอยากขอบคุณพวกเจ้าด้วยตัวเองข้าจะทำอาหารเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนทาน ดีเลย จริงสิข้าเพิ่งเก็บเห็ดมา ท่านนำกลับไปทำอาหารเพิ่มสักอย่างเถอะ ได้เลย หูซื่อไปเชิญแขกมาก่อนมู่ซือวี่จึงไม่รีบกลับไปทำอาหาร นางกับลู่อี้ไปหาเหยาซื่อ แจ้งว่านำเพียงพรตัวนั้นไปปล่อยบนภูเขาแล้ว เหยาซื่อกำลังจุดธูปในบ้านนางทั้งเผากระดาษทั้งพึมพำกับตนเองสวดภาวนาให้ทวยเทพปล่อยตนไปหรืออะไรสักอย่าง มู่ซือวี่ยักไหล่แล้วดึงลู่อี้ออกมา ยามเย็นวันนั้นสมาชิกทั้งหมดของครอบครัวลู่ไปทานอาหารที่บ้านหูซื่ออาหารเพิ่งนำขึ้นโต๊ะยังไม่ทันได้เปิดปากกินก็ได้ยินเสียงคนข้างนอกกำลังตะโกนเรียกชื่อของลู่อี้ ดูเหมือนว่าจะเป็นเสียงท่านป้าเหยามู่ซือวี่เอ่ยขึ้นแล้ววิ่งเหยาะๆไปเปิดประตู น้ำเสียงของเหยาซื่อตื่นตระหนกเป็นอย่างมากดูเหมือนว่าจะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้น ป้าเหยามู่ซือวี่เพิ่งเอ่ยเรียกเหยาซื่อร่างกายอ่อนแรงของเหยาซื่อก็โผล่เข้าใส่ทั้งตัวแล้วเป็นอะไรไปหรือ เกิด เกิด เกิดเรื่องแล้วร่างกายเหยาซื่อสั่นเทิ้มขณะเอ่ยออกมาจะทำอย่างไรดี ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ